นักข่าวพลเมืองวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูถนนวัวลายที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถนนสายนี้เป็นถนนวัฒนธรรม และเป็นถนนคนเดินวันเสาร์ของจังหวัดเชียงใหม่ด้วย หลังจากช่วงที่ผ่านมาจะต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด -19 ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้ามีการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับวิถีใหม่ ติดตามได้จากรายงานครับ
นี่คือบรรยากาศยามเย็น ย่านถนนคนเดินวัวลาย หรือที่เรียกกันว่าถนนคนเดินวันเสาร์จังหวัดเชียงใหม่ ในเขตชุมชนเก่าแก่ที่เรียกได้ว่า หากใครมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ต้องหาโอกาสมาเที่ยวกันนะครับ หลังสถานการณ์โควิด -19 เริ่มคลี่คลาย ถนนคนเดินแห่งนี้เริ่มปรับตัวใหม่ ด้วยความพยายามของคนในย่านแห่งนี้ เพื่อฟื้นให้ถนนคนเดิน กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งครับ
มาโควิดก็เลยหยุดมา8 เดือนเขาเพิ่งเริ่มเมื่อ เดือนกันยาเริ่มมาได้2 เดือน เดี๋ยวนี้เข้าเดือนที่3ยังไม่ได้เก็บเงินให้เปิ้นขายฟรีก่อนค่ะเราเขาจะเริ่มเก็บเงินเดือนนี้แหละค่ะเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะแต่ขายสินค้าเนี่ยเราอยากให้ กระบอกเปิ้นให้เป็นแบบของเมืองเมืองเนาะแบบเสื้อผ้าก็ให้เป็น เครื่องเป็นของพื้นเมืองเลยค่ะ กับข้าวก็พื้นเมืองอย่างเงี้ยค่ะเน้นเมืองเมืองเลยค่ะเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านเนาะมันมีรายได้ แต่พอเขาตั้งชุมชนตั้งถนนคนเดินขึ้นมาแม่วันประกอบบรรยากาศวันเสาร์ประกอบมาขายอะเนาะก็มีรายได้มาเพิ่ม กับครอบครัวนะเจ้า
ย่านถนนคนเดินวัวลาย เป็นถนนวัฒนธรรมสำคัญ นอกจากจะเป็นหมู่บ้านที่ทำเครื่องเงินและจำหน่ายแล้ว ยังเป็นพื้นที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน และในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยครับ อย่างที่เราเห็นอยู่นี้มีการนำอาหารพื้นเมือง และสินค้าท้องถิ่นมาวางขาย มีทั้งผลิตภัณฑ์งานฝีมือที่มีเอกลักษณ์ต่างๆ เสื้อผ้า โปสการ์ด วาดภาพเหมือน พวงกุญแจ งานจักสาน และสินค้าพื้นเมือง รวมถึงการแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ อีกด้วยครับ
แต่ก่อนนี่เขาจะขายแค่ จันทร์ถึงศุกร์แล้วก็4-5 โมงเขาก็ปิดแล้วอีเนาะเดี๋ยวนี้เขาก็ขายไปอย่างวันเสาร์เขาก็ได้แหมได้รายได้ขึ้นมาแหมน้อยถึง4 ทุ่มแต่ก่อนนี่เป็นคนพื้นบ้านเดี๋ยวนี้จะเป็นคนกรุงเทพ หรือคนเชียงใหม่แล้วเปิ้นไปที่ยาการที่กรุงเทพแล้วเปิ้นปิกมาแอวบ้านพวกของเมื่อกี้เนี่ย ค่ะ
แม้นักท่องเที่ยวจะเงียบเหงาลงไปกว่าแต่ก่อน แต่ก็มีเสียงจากพ่อค้าแม่ค้าว่าพวกเขาต้องปรับตัวและพยายามให้อยู่รอดได้ และยังคงหวังว่าหากนักท่องเที่ยวต่างชาติกลับเข้ามาอีกครั้ง ถนนเส้นนี้ก็จะกลับมาคลึกคลื้นเหมือนเดิม ซึ่งในหน้าหนาวแบบนี้ หากใครแวะมาจังหวัดเชียงใหม่ ก็อย่าลืมมาเดินเล่นยามเย็น หรือแวะมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าบนถนนสายวัฒนธรรม ย่านถนนคนเดินวัวลายกันนะครับ ธนาทิตย์ใจโต นักข่าวพลเมืองรายงาน